สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับกันคือเก่าเนาะพี่น้องวันนี้ กินซอยจุมันนี่หิวข้าวอยากกินข้าวไปตลาดมา เอาซอยจุมาแล้วก็ก่อนจะกินกับเสนออาหารเสริมกันพี่น้องเนาะ
อ่ะ
บัวตะพีพี่น้อง คู่ใจ
อันนี้คือคอลลาเจนนะคะเพื่อผิวพรรณที่ขาวนวลใสกินแล้วทำให้ผิวพรรณดีกระจ่างใสหน้าที่เป็นกระเป็นฝ้าก็จะดีขึ้นค่อยๆจางไปเรื่อยๆจ้า
มาดูหน้าพ่อบ้านกันเลยเนาะ
กินง่ายๆจ้าพี่น้องชงใส่น้ำอุ่นๆนะคะโอเค
เจ้าเจ้า
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อันนี้
อะไรเอามา
คือโปรตีนนะคะ โปรตีนจ้า นี่คือสาวเราแกะเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคือกินทุกวันเลย
กินทุกวันจ้ะพี่น้อง
พ่อบ้านก็กินนะผู้ชายก็กินนะไม่ใช่ว่าผู้หญิงกินได้คนเดียว
ผู้หญิงกินได้ผู้ชายกินดีพี่น้อง ใครอยากคนดีก็มาทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะวันนี้
มากินข้าวก่อนกาแฟมันเนอะกาแฟ
แล้วกาแฟล่ะจ๊ะกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ
กินซุมื้อกาแฟกันพี่น้องเออ
กาแฟ นี้ก็เหมือนกันค่ะช่วยเผาผลาญนะคะ
นี่ข้าวเหนียวพี่น้อง
กินลงไปแล้วจะทำให้เราอ่ะ เขาเรียกอะไร หิวน้อยลงกินอิ่มเร็วนะคะเนี่ย
เจ้าเจ้า
เพื่อผิวพรรณที่ดีคือกันจ้ะพี่น้องคือเขามีเอนไซม์ทุกตัวเลยเนาะหลายคนอาจจะ รู้จักผลิตภัณฑ์นี้ดี คุณพี่คะ
ลุยกันเลยพี่น้องลุยก่อนลุยก่อน
พูดถึงอันนี้เธอไปเย็บไปหาเธอได้ไหมเพราะฉันกินไม่เป็นโอเคให้พ่อบ้านจ้ะ
มาทางนี้
คุณกินซอยจุจ้ะพี่น้องเพราะว่าเรากินไม่ค่อยเป็นนะ แต่เราขอกินอันนี้แล้วกัน เขาเรียกว่าลาบ
มีผักหอมมันมีผักหอมขึ้นมาหนูผักหอมครับ
มีผักหอมป้อมเหรอ ไม่มีจ้ะหมดแล้ว มีแต่ผักหอมเนี่ยจ้ะ
ผักหอมแพงพี่น้องโอ้ยไม่พักกิน
ไม่ <laughs> มันมีในครัวแต่ว่าคนลืม
เนี่ย
คนลืมล้างมา
ติบข้าวไว้นี่ก็ได้มัน
ถามว่ามีไม่มีโอเคค่ะพี่น้องเอ้ยมาเดินมาเดินมากินข้าวกันเดินมาดีเด้อ
มา โอ้ลืมผักอีเลิศเนี่ยเนาะเอามา
มาเดินไปเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำซุปครับ
แบบ มา
น้ำซุปอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้องมันหมด ขาดหน่อย นี่ผักแล้วนะผักกูดภูเขาพี่น้อง ขมดำ
สดน้ำซุปข้างล่างเลยพี่น้องเลย โต๊ะมันเต็ม ลูกกับหลานนั่นเพิ่นอยู่พุ่น คนละวง
แซ่บพี่น้อง มา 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 น้ำซุปกันเนาะ
กัดกัด
กลมๆ ลำๆ เลย
ฉุนแฮง ผักกาดสดเพิ่น กาดหิน มากินลาบแบบนี้โดนแล้วจ้ะ มื้อนี้คิดอยาก
เกิดน้ำหัว มา มา พี่น้อง มา มา ผักน้อยไปหน่อยพี่น้อง
อ้าว ผักชีหอมปอมมันนี่อ่ะ
นัวนัวนัวพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง รวมผักเด้อ มาเลย ผักหลายๆ เด้อ ผัก <laughs>
ตะวันหมดยังลูก มาแบ่งได้นะ
เอาหอมป้อมไปพ่อลูก
ผักชีอ่ะ ล้างให้พ่อหน่อยค่ะ ล้างผักชีให้พ่อเนี่ย ดีแล้ววันนี้ฟ้าฝนเต็มใจพี่น้อง ไม่งั้นอัดคลิปแล้ว
ฝนบ่ตก แดดมา
นี่แซ่บบ่นี่
แซ่บแซ่บแซ่บ เอามาหลายๆ แล้วก็ได้มาเบิ่ง
เอามาเลย เออ นั่นแหละ ล้างน้ำให้หน่อยจ้ะ ແລ້ວເຮົາບໍ່ເອົາອັນນັ້ນ
ອັນໃດເຈົ້າ?
ຜັກອັນໄທເລີຍ.
ເຫຼືອ ຜັກບໍ່ຄົບນຳເນາະ ບໍ່ຫຼາຍ. ນີ້ໃช่ปะ?
ຜັກອັນນີ້ຄ້າຍໆໜໍ່ໄມ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ລົດຊາດເວລາເຮົາກິນດິບອະ ມັນອອກຂົມໆນິດໆ ແຕ່ເຂົາຊຸ່ມໆໜ້ອຍໆ ຄ້າຍໆເວລາໜໍ່ໄມ້ເຮົາຕົ້ມແລ້ວມັນບໍ່ຈືດຫັ້ນນະ ແບບນັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ຜັກກາດຈ້ະ.
ລູກກໍຂີ້ອາຍກ້ອງພີ່ນ້ອງ.
ຈ້ຳໃບເບັດພີ່ນ້ອງນະ.
ແຈ່ວພໍດີຂົມເນາະ. ຂົມແບບບໍ່ໄດ້ປານໃດເນາະ ພໍດີແຊບ. ກິນໄປແຄ່ຄືເກົ່າ. ແດດຄັກຢູ່. ກິນຫຼາຍໆກໍເອົາອອກພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ຄົນເຮົາເນາະ.
ຂົມອຳລຳພີ່ນ້ອງ. ຜັກໃຫ້ດູ ນີ້ດອກ ພັນນະ.
ຜັກຫອມເປ
ເປຢູ່ລ່າງຫອມເປເນາະ. ກິນຢ່າງນິດ ກິນຢ່າງໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຜັກ. ແຈ່ວຂົມພີ່ນ້ອງ.
เดี๋ยวความ นี่
เป็นแป้ง
เฮ้ย แซ่บเฮ้ย
บางวันบางวี
ช่วงหน้าฝนผักอึดพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง น้ำลายพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย
คำสุดท้ายพี่น้อง
ใช่บ่ หลายมัน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เหลือประมาณนี้แหละ ผักกะบ่หลาย กินนะ แม่บ้านก็โซโบตะพีเนาะ ใครสนใจก็
ทัก เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะหรือว่าเบอร์โทร
เออ เจ้า
หรือว่าสาวลาวเทิร์นพลัดถิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
สนใจก็ลองไปกิน เนื่องจากคนนี้ก็กิน
ทางเฟซบุ๊กจ้ะ
แต่ผิวสวย ผิวงามเนาะพี่น้องเนาะ
เผ็ด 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 โอเค โอเค
เออ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้อย่ามีเด้อ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี